ทีนี้ขออนุญาตย้อนไปที่ท่านสุรัตน์พูดขั้นตอนแรกนะครับขออนุญาตถามท่าน ท่านโยธาจังหวัดแล้วกันนะครับในส่วนของกระบวนการสำรวจเนี่ยนะครับสำรวจซึ่งเป็นขั้นตอนแรกที่พี่สุรัตน์พูดถึงเนี่ย คือผมรับทราบนะครับแล้วก็ได้ยินทางช่างของอบตเนี่ยก็ก็บ่นกันมาเยอะว่า ไม่มีเวลาไปสำรวจมั่ง ไม่มีทีมงานมั่งหรืออะไรต่างๆเนี่ย สุดท้ายคือไม่สำรวจนั่นแหละครับพูดง่ายๆก็เหตุผลต่างๆนานาเนี่ยก็อยากจะทราบว่าท่านโยธาในฐานะที่แบบว่าใกล้อาจจะใกล้ชิดหรือว่าอาจจะมีทางท้องถิ่นเข้าไปสอบถามเนี่ยผมอยากทราบว่าปัญหาในลักษณะนี้ของโยธาเราดำเนินการอย่างไรแล้วทำไมท้องถิ่นเนี่ยเขาเขาเขาไม่สามารถที่จะดำเนินการในในลักษณะของการสำรวจที่แท้จริงได้เรียนเชิญท่านโยธานิดนึงครับขอบคุณครับ
ครับก็คือในส่วน ถ้าใช้คำว่าไม่มีเวลาเนี่ยผมว่าไม่ใช่นะเห็นนั่งไล่ปัดแมงวันกันเป็นแถวเลยบางทีผมไปอบตเนี่ย ไปวันโดยเฉพาะวันศุกร์เนี่ยเอาช่างหายไปแล้วไปไหนเนี่ย เออบอกไปไหนก็ไม่รู้แหละ แล้วบอกว่าไม่มีเวลาผมไม่เชื่อ คุณมีเวลาทั้งปี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าไม่มีเวลาสำรวจออกแบบเนี่ยผมผมไม่เชื่อ และอย่างหนึ่งเนี่ยคือคุณไม่จำเป็นจะต้องไปสำรวจตอนที่เขามีงบประมาณ คือสำรวจเก็บในสต็อกได้นะครับ หลายคนก็บอกเอ้าเดี๋ยวพื้นที่สภาพมันเปลี่ยนนู่นนี่นั่นผมถามว่าถนนถ้าอย่างสมมตินั่งงานเขื่อนป้องกันตลิ่งโอเคไม่ว่ากันน้ำมันกัดเซาะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่แต่ถามว่าถนนในหมู่บ้านน่ะ มันจะไปเปลี่ยนอะไรมันไม่ได้ย้ายที่ไม่ได้อะไรนั่นหนางั้นเนี่ยเราสำรวจวันนี้กับอีกปีหน้ามาสำรวจมันไม่ได้ต่างกัน อ่ะบอกอีกราคามันอาจจะต่างกันนู่นนี่นั่น เปลี่ยนราคาผมว่าวันเดียวจบ แก้ราคาในวันเดียวจบ จะบอกว่าจะเอ๊ะเดี๋ยวราคานู่นเนี่ยสรุปแล้วก็คือข้ออ้าง ข้ออ้างเต็มๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณอยู่ในพื้นที่เนี่ย แล้วงานก็ไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะยังไงก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่ามีเวลา ตอนนี้มัน มันในเรื่องของเอ่อเขาเรียกแบบเนาะในไหนขอยาวขออนุญาตยาว ในเรื่องของแบบเนี่ย ผมพอดีผมได้ตรวจแบบกับทางท้องถิ่นด้วยในเวลาเขาของงบประมาณเนี่ย ผมว่าที่มหาสารคามเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบไม่ถูกต้อง พูดดีแล้วนะเจ็ดสิบเนี่ย แต่อีกอีก เอ่ออีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในก้ำกึ่ง ได้จริงๆแค่สิบ ที่ที่ที่เขาเรียกว่าแบบพอ ผ่านอ่ะสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องบอกว่าโยนทิ้งน้ำได้เลย มั่วมาใช้คำว่ามั่วแล้วกัน เพราะว่าอย่างถนนเนี่ย มีแปลน มีรูปตัด แค่นี้ แต่ถ้าว่าในข้อเท็จจริงเนี่ยมันทำไม่ได้ครับ มีแปลนกับแค่รูปตัดแค่นี้ ทำงานไม่ได้ ก็ถามว่า มันไม่ได้มีตัวไหนที่ที่ที่จะบอกในเรื่องของงานบางอย่าง แต่มีในมีใน บี โอ คิว อย่างงานดินถมอย่างเงี้ย มีลูกตัด ลูกตัดลูกเดียวคุณจะรู้ได้ไงว่าถมเท่าไหร่ ไม่รู้นะครับ แต่ใน บี โอ คิว มี มีด้วยนะถมกี่คิวอะไรโน่นนี่นั่นเนี่ย แล้วเวลาไปทำงานจริงก็จะเกิดปัญหา แต่เท่าที่สอบถามทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะอ้างว่าก็คือก็ก็ไม่รู้ไง ก็ไม่รู้แต่ผมถามว่าท้องถิ่นตั้งมากี่ปีแล้ว งานในท้องถิ่นเนี่ยทำมาเยอะแยะมากมายรุ่นต่อรุ่นเยอะแยะเนี่ยผมว่างานแค่นี้เนี่ย มันมันมันไม่เหลือบากกว่าแรงนะมันไม่ยากขนาดนั้น มันไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นวิศวกร ผมเป็นวิศวกรแต่ว่า ผมดูแบบพวกนี้คือไม่ต้องใช้วิศวกรเลยก็ได้ คุณมีความรู้เรื่องช่างทำได้อยู่แล้ว ใช้แบบมาตรฐานใช้อะไรไป